โรงเรียน Chalermchuangwittayatarn โดยท่านผู้อำนวยการมนัญญาแก้วดวงเด่น การศึกษาขั้นพื้นฐาน วิถีใหม่ วิถีคุณภาพ สี่ ด้าน ด้านความปลอดภัย โรงเรียน Chalermchuangwittayatarn ให้ความสำคัญเรื่องความปลอดภัยของนักเรียน จึงจัดกิจกรรมดังนี้ หนึ่ง โครงการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย เป็นการอบรมเชิงปฏิบัติการเกี่ยวกับวิธีการป้องกันและระงับอัคคีภัยเบื้องต้น สอง โครงการเสริมสร้างความปลอดภัยด้านสุขภาพและร่างกายให้กับนักเรียน นักเรียนได้เรียนรู้วิธีการดูแลตนเองให้ปลอดภัยจากโรคระบาด โรคติดต่อ การป้องกันดูแลรักษาตนเอง และการปฐมพยาบาลเบื้องต้น สาม โครงการส่งเสริมการดูแลรักษาสุขภาพในช่องปากและฟัน เพื่อให้นักเรียนมีความรู้ มีทัศนคติ และการปฏิบัติตนในการดูแลรักษาสุขภาพช่องปากที่ดี ซึ่งเป็นปัจจัยที่สนับสนุนให้นักเรียนมีสุขภาพที่สมบูรณ์ ทั้งในด้านร่างกายและจิตใจ และเป็นการส่งเสริมให้นักเรียนรักษาสุขภาพช่องปากและฟันของตนเอง ด้านโอกาส โรงเรียนได้จัดการประชุมผู้ปกครองในทุกภาคเรียน เพื่อชี้แจงการให้โอกาสช่วยเหลือส่งเสริมและสนับสนุน ให้เด็กทุกกลุ่มได้รับการศึกษาขั้นพื้นฐาน และพัฒนาอย่างเท่าเทียมกัน ตามสิทธิและเป็นธรรม ตามนโยบายเรียนฟรี สิบห้า ปี โดยโรงเรียน Chalermchuangwittayatarn ได้เห็นถึงความสำคัญของโอกาสทางการเรียนรู้ เพื่อเปิดโอกาสให้เด็กยากจน มีโอกาสได้รับการศึกษาอย่างต่อเนื่องดังนี้ หนึ่ง ทุนปัจจัยพื้นฐานนักเรียนยากจน มอบให้กับนักเรียนจำนวน สี่สิบห้า คน สอง ทุนอุดหนุนแบบมีเงื่อนไขต่อเนื่องจากกสศ มอบให้กับนักเรียนจำนวน ยี่สิบ คน สาม ทุนการศึกษาในมูลนิธิหรือหน่วยงานต่างๆ ด้านคุณภาพ โรงเรียน Chalermchuangwittayatarn ได้ดำเนินการตามนโยบายและจุดเน้นของกระทรวงศึกษาธิการในด้านคุณภาพ โดยการพัฒนาครูและบุคลากรทางการศึกษา ให้มีความรู้ ความเข้าใจ ในการจัดการเรียนการสอนในรูปแบบ Active Learning และ STEM Education ทำให้ครูสามารถใช้รูปแบบกระบวนการการจัดการเรียนรู้ที่หลากหลาย อาทิ การใช้วิจัยเป็นฐาน การใช้ปัญหาเป็นฐาน การเรียนรู้ผ่านเกม การเรียนรู้แบบสืบเสาะเป็นต้น ส่งผลให้ผู้เรียนเกิดการเรียนรู้ การคิด วิเคราะห์ สังเคราะห์ การคิดสร้างสรรค์ สามารถนำความรู้ไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันได้ และยังส่งเสริมและสนับสนุนให้ผู้เรียน จัดทำโครงงานคุณธรรมในทุกห้องเรียน เพื่อให้ผู้เรียนมีคุณธรรมจริยธรรม มีวินัย และมีความรับผิดชอบต่อตนเองและผู้อื่นนอกจากนี้ ทางโรงเรียน Chalermchuangwittayatarn ยังให้ความสำคัญกับการส่งเสริมทักษะอาชีพของผู้เรียน โดยการทำข้อตกลงร่วมกับวิทยาลัยเทคนิคจุฬาภรณ์ในการถ่ายทอดความรู้ ประสบการณ์ ความถนัด กระตุ้นให้ผู้เรียนเกิดความสนใจในด้านทักษะอาชีพต่างๆ ตามที่ตนเองสนใจ และเหมาะสมกับสถานการณ์ รวมถึงการตอบสนองต่อหลักสูตร อี อี ซี ทำให้ผู้เรียนมีสมรรถนะสำคัญ คุณลักษณะตามความต้องการของหลักสูตรและชุมชนด้านประสิทธิภาพ โรงเรียน Chalermchuangwittayatarn มีความสามารถในการจัดการเรียนการสอนให้บรรลุตามวัตถุประสงค์ที่กำหนดไว้ โดยได้รับการระดมทรัพย์จากกิจกรรมดังต่อไปนี้ งานวิ่งการกุศลเฉลิมช่วงรันนิ่งการบริจาคเก้าอี้เพื่อใช้ในกิจกรรมของโรงเรียน การรับบริจาคสีมาปรับปรุงอาคารอเนกประสงค์โดยทุกกิจกรรมได้รับการสนับสนุนจากผู้ปกครองและชุมชนอย่างดีมาโดยตลอด โรงเรียนได้บริหารจัดการทรัพยากรที่มีอยู่ให้เกิดประโยชน์มากที่สุด